อะไร
คุณมาทำอะไรที่นี่
ก็ต้องมาดูไร่ดูสวนแล้วเนาะ
คุณนะมีให้มีส่วนอีก
เป็น ปีแล้วเนี่ย เบิ่งนาเบิ่งนา เป็นปีแล้วยังไม่ได้มาเบิ่งเลยเบิ่ง มาเบิ่งนา
นี่นะจ๊ะต้องเดินเข้าสุดลูกหูลูกตานะจ๊ะ โน่นนะจ๊ะ นี่พระอาทิตย์กำลังสวย
ที่กำลัง
นี่ อันนี้คือทางเข้า แต่ว่า
อนาคตเขาอาจจะเป็นสวนนะ
ต้องเอาดินมาใส่ถมดีๆซะก่อนรถจังเข้า
เขาเอิ้น
มันก็เข้าได้อยู่แต่ว่า ย่านมันแบบว่า กระลึบกระลับหนนะ
แต่เราอาจจะทำเป็นไร่นาสวนผสม
จ้า
มีทั้งพก หมากไม้หมากตอกแล้วก็มีนาด้วย ไม่อยากปลูกข้าวกล้องนะที่มันสวยๆ
เอาแล้วได้มโนแล้วสุเจ้าเอ้ย
<laughs> ตรงนี้เราก็เป็นนาไงเป็นนา ตรงพูนเฮ็ดบ้านตรงนี้เฮ็ดสวน
เอานะซีโบซีเวไปแล้วสุเจ้าเอ้ย
เฮ็ดเป็นไร่เป็นสวนเป็นนา แล้วก็ที่อยู่
เราไม่ได้มานาน เป็นไงล่ะ เต็มเลย ต้นไม้ใบหญ้า ปีใหม่แล้วมาทำความสะอาดจักหน่อย
มะพร้าวน้ำหอมเขา มาปลูกจากบ้าน นึกว่าสิบรอดซะแล้ว แต่มันก็บ่ใหญ่เพราะปันไดนะ นี่มันก็2 ปีผ่านไปแล้วใช่ไหม แต่รอดได้ก็ดีแล้ว เพราะว่ามันแรงมากเลยอะ ยามน้ำก็น้ำหลาย ยามแรงก็แรงหลาย แต่ดีแล้วที่ว่ามัน รอด ถางมันสักหน่อย ปีนึงมาถางหญ้ามันเทื่อนึง มาปลูกไว้2 ต้นตรงต้นอีกต้นนึงต้น มะพร้าวน้ำหอม มันสิต้น ใหญ่ออกหมากออกผลอยู่นี่แหละ กูได้เอาเครื่องตัดหญ้ามา ถ้าปีใดมานี่ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามานำแล้วเนี่ย แม่นบอก
แมน
ตัดหญ้าครับ เออ เดี๋ยวไหน ถึงสิมีน้อยแต่ก็มีได้ทั้งต้นหนึ่งสองต้น น้ำหอมค่อย ต้นนี้ต้นที่สอง ตอนแรกปลูกมันนะคิดว่ามันสิตายละ มัน ยอดมันตั้งโอนะ มาแล้วเอ้ามันยังไม่ได้ตายนี่นะ ยังรอดยังรอด ถือว่า ดี งามคือกัน มันตั้งต้นได้แล้วล่ะคราวนี้มันน่าจะใหญ่ว่ะ โตวันโตคืน เริ่มมะพร้าวน้ำหอมค่อย มันใหญ่โตมโหฬาร
ทางหลังก็มีป่าไผ่ นี่ต้นนี้คนมักหน่อไม้ นี่ ตรงพุ้นก็ป่าไผ่ มีต้นมะพร้าวพร้อม สวนป่าอเมซอน ของค่อย นานทีปีหน เอามา ดูแล ทำไมมันเหลืองอ่ะ
แต่มันแรงโพดเนี่ย ขนาด ลำไม้เนี่ยยังเหี่ยวเลยเบิ่งเนี่ย พวกมันเหี่ยวเลย แต่มันก็ยังรอดอยู่นะ แต่ว่าบ่ใช่ว่ามันสิรอดได้สำใดได้นะ
อันนั้นหน่อไม้ไร่อันนั้นนะ
คนที่ลายเนี่ยอาจจะตายได้แล้วนะ
ข้างหลังนั้นสีเหลืองๆนั่นหน่อไม้ไร่ใช่ไหม
ใช่ ใบมันร่วงหมดเลยเนี่ย
แต่มันก็รอดมาได้2 ปีแล้วนะ
แต่ก็ไม่รู้ไงว่าปีนี้มันจะรอดไหม
เออไม่รอดก็ไม่เป็นไร
อันนี้ มันเริ่มเป็นลำใหญ่แล้วเนี่ย
รอดก็คือรอด
อันนั้นมันเป็นอันแรกเนี่ยต้นซัมปูมือสมันอันนี้เป็นลำใหญ่ละ มันอาจจะรอดก็ได้แต่กิมซุงแล้วนี่
นี่
รอด
ตรงนี้กิมซุง
1,000,000%
นี่แกงกิมซุงทางนี้นะ
รอด 1,000,000%
คนหมักหน่อไม้เนาะให้ได้ล่ะ
เบิ่ง
ก็เอามาปลูกเป็นสวนป่าแหละ
อันพุ่นกินของเขาจนมดเลยนะท่านก็กินมันเป็นนั้นนะ ก่อง่ายกว่านี้แล้วเนี่ยก่อนนี่ มันคือกินหลาย
เขามาซับเอาหน่อจนอันนี้เลย
แต่อันนี้นี่ ปีหน้าเนี่ยมันน่าสิออกหลายแล้วเป็นกอใหญ่ละ
เขามาซับหน่อของคอยจนอันนี้เลยนี่เบิ่ง
เบิ่งในซับจนเฮี้ยนเนี่ยเป็นซิปหน่อเลยเนี่ยออกหลายได้หน่อก่อนนี่ ดีแต่ว่ายังรอดมาแน่
นี่ก้อนนี้ก็เหี่ยน
ก่อนนี่เฮี้ยนเลย แต่ว่าเป็นอย่าง ตัดมันกินหมดว่านี่
ประมาณนั้นแหละ
บอกให้ได้พูดได้เกิดเลยนี่อันนี้ เบิ่งเลย กินไม่ได้พูดได้เกิดเลยอันนี้ยังพอได้รุดเนี่ย ไป
เรา เจ้าจะมาอยู่บ้านนอกไหม
อยู่แล้ว ชีวิตค่อยก็อยู่กับบ้านนอก ค่อยชอบค่อยไม่ชอบในเมือง
แต่ว่ามันก็จะเป็นในเมืองแล้วนะแถวนี้นะ
ไม่เป็นไรก็4 ไร่ค่อยก็เฮ็ดให้มันเป็นบ้านนอกคือเก่าแล้ว ก็ปลูกต้นไม้ต้นตอกให้มันรก ให้มันร่มเงา เป็นป่ากลางกรุง
ไปกลับบ้านกันเถอะ
ไป